สบายดีเดอ้อเนาะสบายดีบมสูู้สุขคนส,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 สบายดีตอนค่ำยินดีตอนหับเขาสูสองสาวันหลั่นถุงเดอ้อทุกคนเนาะมาอนี่ซ้อนลงมาเถียงหลุมมาเถียงเยงาส,าสี่ยเถียงนาซ้อนเสียเอาเงินมาจ่ายน้องมินกับน้องหากแล้วก็สื้อขนมมาฝากนาอันนี้สิเป็นขนมปังเนาะแต่ว่าอันนี้ก็นําเขามาจากไทยเหมือนกันซื้อมาจากหานซอสแสงน่งห่างก็มาแต่เอาขนมก็เลยหลัดเอามาเลยเนาะแต่ว่าขนมคบเขียวนะ,นะยังบ่ไดมาผัวมันอยู่หาดดกซ้อนเมื่อบาดแลวนางปิดหา เอาไว้มือม่อเมือ่อคุณแล้วเนาะเด็กซิสือเป็นของฝากให้น้องกันแล้วกันแต่ว่าอันนี้กะเอามาฝากเนาะเอาไปกินเจ็บเกบจ็บเจ็บอันนี้เขายู่เทียงอันละสาวเมนิทนะที่เราหับคนงานต่อจากสวันเดให้มาดัมนาให้เราเพิ่นดัมนามาดัมนาอยู่พี่นัทประมาณสามหมื่นเนาะแม่ดูแม่แนาะอบอเเี๋นนเยแล้วมาดัมมาช่วยเจ้าอนะสามหมื่นอยน่เด่นอ่ะสามอยู่ มาดัสามมือแต่ว่าหลังจากที่เราหน้าสวัรค์เพื่อนก็ับมาเลยแหละกับเงินนะยังทันได้จ่ายสําก็เลยน้ำมาจ่ายเงินจ้ะเนาะไปะสบายดีนล่ลหละสบายดีสบายดีเอฟซี <laughs> คิดฮอดเจ้าแล้วเ,เจ้าบเรยุนนัก,กเอะสามมือเนาะแล้วก็เพื่อนดำหน้าแต่ว่าสวัรค์ก็มาดำหน้าในหันเด่ว่าบริมาถ่ายดิ <laughs> เขาก็เลยคิดฮอดให้ไปถ่ายคลิปน้องมิงให้เบิรงแน่เพื่อนวามืออื่นก็นยังดำอบอีก่นี่ กันยังดำอยู่พี่น้องเดี๋ยวสิพามาเบิร์น้อยหนึ่งเนาะคันมีเวลาเดี๋ยวสิมาถ่ายให้เบิร์เอาหนก็ซื้อมาฝากยึดต้องการนัดจ้ะต้องข่อยเองขวชื้อมาฝากจ้ะมีนมนมกับข้าวห่านบ่ได้แต่ว่าอันนี้เนี่ยเอาออกมาไว้กินอยู่เที่ยงเด็ดเื้อซ้อนซื้อใว้กินก็เลยมาฝากนอันนี้ขนมของเราเองเราซื้อมาไว้กินเราแบ่งมาให้กินอันนี้ให้กินฟรี่แล้วจะบริคิดเงินแกกินได้ ต่วาเนี่มันเป็นขนมปังคือมันกินแล้วกันิวเขาแห้งแต่อิ่มได้เลยนะเกิดมาจ่ายเงินได้จักบ้านเงินจน้ดนะเงิน,นมาจา่ายทำงานแล้วกะจนเลี้ยนเจ้าเงินยังบ่ได้ห้เราอยู่นะทำเก้าจะได้จังหมัดนะหกสิบหาาา้าหมัดหกสิบห้าหมัดเป็นเงินเท่าไหร่ะโบจักอีกแล้วบวจักเงินอีกเลย เดี๋ยวสี่ใจเงินลกกาเลยพี่น้องลกกาน้ำมัดละอันนั้นเนาะของไม่ใหญ่น้ำจากเงินพอเขาเจ้าะดูบดใจถ้าเงินกีบเงินบาทเนาะนี่คือเงินลาวบัตรสวัสด์นะใส่เงินหลายสกุลแห้งเนาะบวสิเป็นเงินไทยเงินลาวเงินโดราแบบว่าเงินต่างประเทศก็ใส่สิเด็กเงินกระเพื่อนอันนะ 6มัดเส30น30,000า30อันนี้จะเงินลอกอกแลราก็ของอีลอยนะของแม่เจ้าเนี่ลยลอยมัดเลยเนาะลอยมัดลอยนึ่กับสองเนงเกินกับสองเนสองกยังเลื่องเงินดัานานะเจ้าดัน้าาเลยเาลกกามือน,น,นั้นไแดแปดช มีแปดสิบ <c oughs> เจดมาเหลือแปดสิบหกเลนะเหือคิดเงินของเราคิดไปดสบหกเจ็ดสิบสองเมื่อแล้วคครึงหมื่นแล้วค่าปกากอ่ะึ่งหมื่นแล้เขาก็ต้องจ่ายเจ้าสาม,มคมื่องกงกับเรือหันอาจารย์เป็นลกกเนาะ ยของเอื่นนะยังทางกันสว่ดนเอาเงินลงมาบพอเราแต่ว่ามือเราขึ้นเครื่องเรายังอยู่หันเดี๋ยวคนอื่นเอามาจ่ายอันนี้ค่ะขอบจังลูกเอื่นจะมีหนมซีหาหยันแบบอันนี้ของเจ้าแปดร้อยบาทโดยน mm ี่แหละเนาะเงินขายเงเห็ดมาสามสี่มือเพราะเห็ดดับน้ำซ้อนนะสี่มือเลยก็เราไปดับน้ำซ้อนมือหนึ่งเด็กแล้วก็พอดีมาดับที่ มาดับนำเขาละเสาแม่หนิกเนาะแต่สามสี่เมือเผื่อเมือก็ได้เงินหลายพันอยู่พี่น้องเนาะขวดมาพีกะบลกกะบ,บอกว่า,วาเงินบังคำลกกาบ,บอกเบ<ล>างคำหรืลกกะพี่น้องแต่ว่าขั้นลกกะหีืกับซีไดก้กว่าดำหน้าพราะมันเป็นงานเมาเนาะซีหายเดีว,ว่ามัดละสิได้ทุกคนห้าร้อยยังติดหนีเจ้ายูสองลอยสองลอยหาซีผ่านลกกะต่อไป เออ,อหดเขาสิไหม่บอกอปลาเมื่ออันนี้เอาไปกินเอาเอาไปแบ่งกันกินเด,ด,ด้อมีแต่คนคิดฮอดเอาอพบเอาไว้เลยเขาเจ้าคิดฮอดเดี<จ>่แต่ว่ายัางอีกมื่ซสองซ้มมื่นผล้เล่นนะคนยังเกลดเมื่ออะไรแม่เพิ่นเมื่อก่อนเล้ยวแล้วของเขาล่ะสาวสิพากกันเมื่อเลยบอกเลยแล้วก็อีกเมื่อแล้วบอกล่ะสาว ล้วเดี๋ยวก็สัตอีกประมาณมือฮือเนาะคือจะกวายัง่บรายมันไหนทั้งทั้งโลกกาน้ำเนาะเราก็ทั้งโลกทั้งดํากามืออื่นมือฮือก็คือซีมอจอจันอยู่เพราะว่าคนที่เขาเจ้าดําเลี่ยก่อนนะตะวันแลยนะอยู่ประมาณทรงเสมอและซีเมือเขาเจ้าอินสิตโตกลมกันอยู่พี่น้องมือแดงนี่เนาะป้ามึงแมงตะโอดห้องและพี่น้องมือก่อนนะเสียงแมงอันนี้แหละที่หลอกนะเนาะ ในคีิปทีหรอกเอลซี่เลยบอกว่าเสียงแมงงวงนี่แหละว,วางเวงว่ะสันแต่สาหรับสวรรค์ะว่าเออมันอุ่นใจยู่ยำเขาป่าแล้วมันแบบเข้าปัดเคยเนาะขันแมงอันนี้ห้องแลแ้วตะเวนตกดินนะค่อยๆหูซึกว่ะต่ออยู่เที่ยงหน้าลังนี่สีแบบบุง้งไฟฟ้าเด็กหมันไก่บ้านเนาะต่ก้าเที่ยงเท่าก,กับแบบนี้แหละอาบนำกอกแล้วก็บุ้มมีไฟฟ้าใต้ตะเกียงตัวสูมือเนี่ยมันมีไฟโคมมีโซลาร์เซลล์แล้วเนาะตาดีบวัวตะกี้ายอยู่ปะนะัมั้ คำเมือแล้วก็ยังพากันเต็มอยู่แถวทรงนะไปคืนเท่าสื่อป่ามาไว้แล้วหักว่าสิไปคั่วป้าหักว่าเสียกินเอง หลถทางไหนจากหนเนาะบรรยากาศที่จอดรถสิลลกับแกล่อเนี่ลงแต่รถย่างเมื่อน้ำเออแหงดีกว่าพี่น้องเราสิเมื่อปลาแล้วใส่เวลาอยู่กับเราหลายๆบริยยน้ำกันมือได้ก็ขึ้นไปแล้วข้ามเมืดเนาะมือนี้ก็ รถเราไปได้สวยรถเราไปแข่งช<ๆ>มวิวถุงนาเด้อทุกคนเอื่อยเจ้าชิมเงาแล้วเบอร์ไหนเนี่ยว่าอยู่อีกซีหาหมื่นโอเคอยู่อีกซีหาหมื่นเด้อพี่น้องฝ้าเเบิ่งเราไว้เด้อขี่ยังไถ่ก็ได้ได้ลิงเม้าปลาเออเฮงได้รถชิมเงาปลาแล้วเสี่ยมลกกะในถุงหนีเลยเนาะปีที่แล้วนี่ก็ลกกะผู้เดียวอันแล้วแล้วก็พ่อน้ำหน้าเหมยนะ้ำต้นเทนกันได้ <laughs> จะกอดำใหไฮดำมเด้อบอยยังไ้ลกกาจเท้าคำเจ้าขอดำหน้ากับบอย้ดำพี่นอ้อ,นองพรว่มีคนลกกาเนาะลกอยู่แต่ว่าเขาอยากห้เพิ่นลกฮัแหละลกไว้ลกดีแล้วเขาจอากนจะไฮลกพี่าลกไปมืดมือ่ะามัแล้อใหฮลกพี่ดาจะไ้็ลก <laughs> <laughs> ลกา <laughs> <laughs> ขเ,เาขาดำนาครั้งสุดท้ายก็มาดำครั้งอโอยบอกากับบ้าครั้งสุดท้ายยังยุ่งอื่นมือเขาจะจะซ้่มตะกะไเจ้าก็จังซ้่มล้มเขาได้สัม่มเพราะว่าบอ่นเขาเมื่อหาคนย,ยังเลือดซได้จังหมัดมือหะได้ลอยซีซีได้ลอยซีซีตั้งแต่มือเรามาจนมือนี่นะจนไก่หอดมือสีมือนะพี่น้องเรายังบ่ได้ดำนาจะกบเด้นะได้กล้าพันไปได้กล้าพันกว่ามาัดแล้ว ท่านหนึ่งก็มีอร่อยว่าสร้าสมศีเอาเงินเพิ่นสีหาเงินเมื่อเหตุเฮือนเพิ่นสีสางบ้านเนาะปีละเสาสางปีละเสาเพิ่นสีหาเงินสื่อเสาเฮือนปีละเสาเพิ่นว่าทุกคนแต่หาเงินเก่งปันนี่นะมุดค่อยว่าได้ปีละหาเสาผู้เล่เบิ่งจาก,ลลกาเล่าลูกกาเนาะหเอาเงินก็แปลว่าเ้างโวได้สื่อสเสาเฮือนนอบแปลว่าเอาไปสื่อถ้ยเห็ดห้เห็น,หน่ามันลายยางเนี่ย เ,เมื่อแตนีแล้วก็เฮ็ดหน้าปีเจ้าของบ่ดำโตอ,อีกจำหน้าโตอ,อีกจ้ะแต่ว่าดำบมดลายดำชอ,อบเบี้ยเลยคนะ่ะใกล้น้ำมันจะวานอ,อ่ะเนี่โอ้หน้าเจ้าเนาะเอือเฮ็ดแต่ละปีได้จักลอยกับสอบบอ่หดรอยดำแล้วซิบซาสอบไปแล้วแต่ว่าเขาเฮ็ดหน้าแซงก็เลยมันโก่งเป็นคนบละลายเออเขาเห็ดทั้งหน้าแซงแล้วก็นหนาปีเนาะทุกคนเห็ดได้ตลอดอีกสีส่ชั่วโม,มงแล้ สุดยอดค่ะเป็นผู้หญิงเก่งของหมู่บ้านเลยแหละบริจักเนี่ยโมเลมีคนเฮ็ดเวียงเก่งกว่าเจ้าอีกตีในบ้านนะอีท่าไม่ได้บริจันนกบบเฮายพอเขาบเิจักแต่ว่ามันหับจ้างเพื่อพาบเฮ็ดกไม่ได้ก็าาได้งเงินเพื่ออยากได้เงินเพื่อเมื่อนี่แหละสิคิดฮอดกันเนาะแต่ว่าปีที่แล้วนี่ยายเราก็โทรหาตลอดอยู่เออคิดฮอดแลบคิดฮอดคิดฮอดบอลนอนอะไรก็ได้ิดหอดว่าถูกสิ่งยางแต่ว่าเมื่อแบบว่ามันแบบคือ ขันเมื่อทั้งพีขึ้นหอดทั้งคุ่นนาทั้งผีเด้ทำแม่ว่าขันเมื่อทั้งไหวขันเมื่อพีขึ้นหอดทั้งที่บวกขึ้นหอดเพงนั้นเด้มาพีแล้วเมื่อทั้งนั้นและขึ้นหอดทั้งนี่พี่น้องเออมันเคยอยู่นะมันก็แบบโฮจักกันในมาปีทำอิทนะก็บโบสนิทเด้โบสนิษแต่ว่าปีที่แล้วนี่ก็เนาะมันก็สนิทกันแต่ว่ากินย่างกับอิ่มเนี่ยอิ่มเต็มแล้วขึ้นหอนมาเนี่ยขันเมื่อบุญเพื่อ ไปกินตะเนียนมะเขือด้เออเมื่อผูใ้ใดกินตะเนียนมะเขือปีนี้บ่ท่านตะเนียนมะเขือสู้กินเลยนะเออเนียนอู้่แต่ว่าแดีว่าของกินมันลายยางแล้วก็เลยบไิกินคิดหอดพี่น้องคนเคยอยู่เคยกินน้ำกันนะคิดทอดอยู่ดีกินดแีแต่ว่าอยู่นี้มันก็เป็นกันเองได้เป็นแบบครอบครัวเดียวกันนะ่ะนะเป็นนะเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วก็เลยคิดหอดออื แ่ม่าเดมี่เดิกับเมื่อกับโบขึ้นหอยไปนั่นแหละเพราะว่ายังบบทันใดลืมคักเด้แต่กระหูจักกันข่าวๆเนาะตอนนั้นมะบรรหูจักกัคักกัเย้าเจ้าเฮงไปไดสิไดมาห้ากันอีกเจะหดน้ำนำหน้าเพราะดมาปีละเถอนะมีเงินบหูจักทังสิบใบใช่เถอสิไดม่าโบมีเวลาปีนี่สกอรปีที่แล้วในากับโบท่านใดสนิทไปในห้างบหูจักทางสิไปเออแต่ว่าย่ำชงเพือจะ เฮ้บุญบัณนบ่มะนะบุญส่งเฮือี่บุญงเหือโอ้ออคันสาพี่น้องไปบอสิพาไปเบิงบันเอแหงมาซ้อนกับบเคยเห็นไปเบิงน้ำกันไปเบิงเพือนไปเบิงชัตนะโอ้นักสีผ้ายเอาปานี้คือพ่ออยากเจอเือห้ากุบบ่เห็นแต่ก็ยากค่ปาเลยแต่ว่าปีนี้เพิ่นกั มาหลายคนพี่น้องปีที่แถวนี้มาสามคนเนาะมาสามคนก็นยังชูเจนฮหอนเจ้ฮแดนเป็นเรื่องหนึ่งเนาะเละเบอร์แ้วขนาดมีเพื่อนลังเดียวเที่ยวได้เนี่ยและสรุปว่ามืออนะื่นมีคนเมื่อนั่เบอกเลยอ๋อเมื่อหาคนเข้าไม่ใหญ่เมื่อบอกเอ๊ จะเพิ่มเมื่อยอยู่เอาเงินน้ำเล้าก่อนไอ้น่ะสีเมื่อเบาไอ้เราสีเมื่อพี่น้องเมื่อดำหน้าทางไหนกันมาหาเงินทางนี้แล้วก็เมื่อเห็ดของเจ้าของนำจากสี่แล้วพี่น้องนะฮะไปโฮดูไปโฮ เล็กออกยันเล็ออกงูเหานั่นมันแรงาอยู่บนีนเล็กออกงูเห่าถือจักบาทสิบบาทซื้อบัตรเท่าไหร่ห้า้อยแต่ก่อนไลอยู่น้อยเนี่ยแล้วบ่าถือเลขพี่น้อง พี่อะไรบให้กินน้ำมันนี่ปลาใหม่เจ็บบห้กินน้ำอะไรมันนี่ม่ลุงเลินอยู่บัวนาออกว็ดช่องงูแหงงูเลื้งก็ออกงูเห่าก็ออกหลับเบาถือเลขพี่น้องเอ้ยสบายดีพี่น้องว่านนี่ครั้งซื้อก็ถืออีกเลขป่าบนโบว์วาอุส่าห์ซื้อมาซื้อว่านี่นะกาลังคั้วป่าอยู่พี่น้องเนาะ พอดีว่ามือน,นี้มีคุณพี่อ้นเป็นเอฟซีทางฝั่งไทยผู้เลเพิ่อนอยากเลี้ยงคนงานดำน่มนาเนาะเมนูจำป่าจังได้ก็ขอบคุณพี่อ้นมากๆนะคะเนาะเพิ่นเนี่ยย่านเฮาลืมย่านอันคนงานโบได้กินแล้วเสร็จมานำอีกมือน,นี้เรียบร้อยซ้อนสั่งไว้แล้วจ้าบ่ต้องห่วงคุณพี่เนาะโบหายโต๊ะลนดอกได้กินทุกคนได้กินพี่น้องได้กินแนนน่อมื้อนี้ลุงเลินกนนยลุงเลิศก็แลังเป็น<อ>พ่อครัวหัวป่า หน่อยนักเด้อสิเห็นลุงเลือนเห็นกิ่นอีเด้อมือนี้สดงวาเมนูของโคตรเพิ่นแสดงว่าคันเห็นเราเห็นเมนูใดแสดงว่าเรามักมือนี้ตูดตูดเฮนเราจดเลขงูเหลือมให้แล้วพ่อเอาสามเก้าหกเก้านะพ่อนำมยถึกเลขจ้ะถึกสิบมือนี้มีแต่พ่อครัวพี่น้องอยู่ครัวนี่เนาะกำลังเห็ดอยู่เห็ดกิน โอเคจ้าสีเดยขออนุญาตลาไว้บนนี้เลยก็แล้วกันเนาะขอบใจเบอรสุขูสุขชนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สวันเด์พี่น้องเดี๋ยวโปรดติดตามคลิปหน้าตอนกินเนาะไปแล้วสบายดีสบายดีติดตามกัอไปเด้พี่น้อง